โลสวัสดีครับวันนี้มาอยู่ FIFA Running กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน map เอ่ออะไรนะ Water Park นะครับ เอา ตีทำไมเนี่ย ไปต่อ ก็แต่งตัวให้เท่ๆหน่อย ไปกดไม่ติดกดไม่ติด อะไรเนี่ยมันกระเด็นเลย อ่าเชอะอ่า ได้อีกแล้ว มันก็ตายรอบนึงแล้ว มาเร็วโอเคมาละอืม ไม่ดิ เชอะอ๋อไม่ได้ละ ไม่เป็นไร กดแล้วท่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคไป ไปเล่นน้ำกันเถอะอ่ะ เออ เดี๋ยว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 มันช้านี่ เราสักแป๊บนึงแล้วก็ใส่อันใหม่ ใส่ ชุดสีฟ้า และไปต่อ อืม อืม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  ไปเล่นสไลเดอร์กัน ไหนนะเจอแล้ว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 
This is about family. The game has changed now. Donald Toretto has red
You gonna turn your back on family?
โอเค โอ้โอ้ย อะไรเนี่ยมันอะไรมันอะไรอะไรอะไร เออเออกระบอกกระหากระบอกกระหากระบอกกระหาโอ้มาแล้ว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  F หน่อยอ้ายโอ้ย นั่ง นอนนอนแล้วทีนี้โอ้ยวิ่ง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  อ้า อืมอ้าว อย่างนั้นอ่ะ ไปไปกด F ไปกด F ขอโคกหน่อยครับ
Hi. Hey. I'm supposed to be in Milwaukee showing your husband.
ตัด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 
Always perfect.
คือ คราวนี้ก็ไปเอาอันนี้แล้วกัน เอาเป็นรางใสๆ
Wow, you look great.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 แย่แล้ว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 โอ๊ยกระเด็นไปไหนกระเด็นไปไหนอืมบุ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 ม โอ้ยนอนสบายมันเลย เออโอ้ไอ้จะกระตุกจะกระตุกจะกระตุก ตุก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 
He seems like a sexy young
เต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  เตเต เต
He quit. He said he killed a guy in the parking lot. I thought he was joking.
อืม
He kills the people who hire him. This guy dead?
ไอ้มันดับแล้วกัน โอเค
I think so. I think I'm a gun. Is that stupid?
เออเอาตรงนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
Mister Right.
วิ่งไปเลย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  ไปสไลเดอร์สนุกสนุกดีกว่า ว้าว ขอเอาอันนี้ก่อนเลย อันนี้ชอบมากสนุก วู้ฮู้ เออ เฮ้ย โหสวยมากเลย เออ เฮ้ย เออ โอ้โหโหดมากท่านี้ โหดเหลือเกินท่านี้ นั่งไป นั่งไป อืม จึ๊ก จึ๊ก หัวจมเลย เจ็ดหนึ่งสิบสองก็ได้เออ ชึบ ล้มแป๊บ โอ้ยที่นี่สนุกมากเลย เลย ถลายอ่ะแม่นะเออเออเออ อืมอืม ถลายความเร็วสูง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  เลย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 ไม่เลยแล้ว ไอ้สีเหลืองเจอสีเหลืองละ ฟ้า อ่าหลดแล้ว เดี๋ยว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 โอเค โอ้ สุดยอดไปเลย เฮ้ย ว้ายกระแทก อืม ก็ ถ้าถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับ วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเอ้ยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Evil. Look at that guy.